โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะโค้ชจะมาสอนวิธีการยิงโฆษณาแบบ CBO นะคะ หรือที่เรียกว่าการเทงบประมาณแคมเปญนะคะ คือเราจะสร้างแคมเปญหลักขึ้นมา 1 แคมเปญก่อน แล้วเราจะซอยแอดโฆษณานะคะ หรือหลายๆคนเรียกว่าซอยแอดโฆษณา หรือกดสร้างซ้ำนั่นแหละนะ สูตรเดียวกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้สูตรนี้จะใช้ได้ผลมากเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะ แล้วโค้ชก็ไม่ได้แนะนำให้ยิงแบบนี้มาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าทำแบบไหนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะคะ ข้อดีของเขาคือเขาจะเทงบประมาณแคมเปญ นะคะหมายถึงว่าอันนี้อธิบายก่อนนะคะ คือเขาจะเท งบประมาณตัวที่แอดที่วิ่งดีที่สุดนะคะเขาจะเทงบไปให้กับตัวนั้นนะคะอ่ะไปดูกันก่อน อันดับแรกให้สร้างตัวหลักขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้จะเลือกแบบการมีส่วนร่วมหรือข้อความก็ได้ อันนี้โค้ดเลือกข้อความนะคะ แล้วก็กด ตรงนี้ค่ะ การปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญ ซึ่งเขาจะเทงบใหญ่เนี่ยลงไปหาลูกย่อย สมมตินะ สมมติว่าโค้ดใส่ไป 1,000 บาท แคมเปญหลักนะใส่ 1,000 บาท ตรงนี้คือเปิดไว้ ปกติเราจะปิดแล้วก็ไปใส่งบประมาณที่ช่องชุดโฆษณาใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราเปิดไว้ กดถัดไป กดถัดไปแล้วตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ เขาให้เราเลือกเพจ เลือกเลย สมมติโค้ดเลือกเพจนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาอาศัยนะคะ กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมาย สมมติใส่ 26บอกไปแล้วนะคะ ว่าให้ยิงกี่ช่วงบวกกี่ปีนะคะ อันนี้ใส่ 26 ถึง 45 นะคะ แล้วก็เพศหญิง อันแรกเนี่ยจะยังไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายนะคะทีนี้ ใส่ไว้ก่อน ยิงด้วยวัตถุประสงค์ไหน ให้ใส่วัตถุประสงค์นั้น อันนี้แอดที่ 1 ใช่ไหม ก็จะตั้งชื่อให้ตัวเองเข้าใจนะคะ อันนี้โค้ดเลือกแบบยิงแบบข้อความโค้ดก็จะต้องใส่ข้อความ แล้วก็ยิงไปที่ประเทศไทยนะคะ ใส่ให้ตัวเองเข้าใจ แล้วก็ตามด้วยอายุนะคะ 26 ถึง 45 เพศอะไรก็ใส่ตัวอักษรย่อ ไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายใช่ไหม ก็ เขียนให้ตัวเองเข้าใจ ไม่ใส่กลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้ตั้งชื่อเสร็จแล้ว ดับเบิลคลิก คัดลอก ไปวางตรงนี้ด้วยช่องแคมเปญใหม่ ด้านล่างด้วยนะคะ เมื่อวาง3ช่องให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วย้อนกลับมาตรงกลางเพื่อที่จะไปตั้งค่าค่อยไปนะ เลื่อนเมาส์ลงมาปุ๊บเราอยู่ที่ กลุ่มเป้าหมายตรงนี้ที่เราใส่แล้วเนาะแต่อันนี้เราไม่ใส่ภาษาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตามที่อธิบายไปเลยถ้ายิงไปหา ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษก็เท่ากับเรากีดกันคนต่างด้าวอยู่นะคะอยู่ที่เราเลยนะคะ ตรงนี้ ปุ๊บเหลือไว้เฉพาะมือถือเท่านั้น Instagram ไม่มีก็ติ๊กออกนะคะส่วนตรงนี้คือปล่อยให้เป็นอัตโนมัติเลยนะคะทีนี้ก็กดถัดไปได้เลยปุ่มไหนที่ไม่ได้บอกให้กดไม่ต้องกดนะคะเอาเน้นๆเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้ กดเข้าไปสร้างโฆษณาเห็นไหมคะปุ่มเนี้ยมันจะมีซ่อนอยู่นะคะสร้างโฆษณาเข้าไปแล้วใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วถ้าเวลาเรายิงการมีส่วนร่วมเนี่ยใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยแต่ถ้าเราเมื่อไหร่เราเอามายิงแบบข้อความอ่ะมันจะ เป็นสร้างโฆษณาแบบนี้เลยให้เราติ๊กเข้าไปแล้วใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็กดเลือกโพสต์เลยค่ะ พอกดเลือกโพสต์สมมุติว่าโค้ดเอาโพสต์นี้นะแล้วก็กดดำเนินการต่อ พอกดดำเนินการต่ออย่าลืมนะคะให้กด ปุ่มส่งข้อความไว้ตรงนี้ด้วยนะคะใส่ปุ่มส่งข้อความไว้ด้วย ตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าไม่ใช้ปุ่มตรงนี้เนาะเดี๋ยวอธิบาย มันจะมีคำว่าไม่ใช้ปุ่มเราก็แค่กดเข้าไปแล้วกดปุ่มส่งข้อความ ถ้ามันมีเรียนรู้เพิ่มเติมก็จิ้มเข้าไปอีกแล้วก็จะมีส่งข้อความอยู่ในนั้นนะคะบางทีหน้าต่างของเราจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันจะมีความคล้ายกันจะมีหาปุ่มนี้ให้เจอส่งข้อความให้เจอเป็นอันว่าใช้งานได้ก็คือเนี่ยเห็นคำว่าส่งข้อความอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ อันนี้มาสอนแบบง่ายๆนะคะข้อความอัตโนมัตินะคะยังไม่ต้องสร้างก็ได้เสร็จแล้วหรือว่าเราจะสร้างก็ได้ถ้าเราจะสร้างข้อความอัตโนมัติให้ตั้งแบบสั้นกระชับได้ใจความมากที่สุดอย่าไปใส่เยอะเพราะลูกค้าไม่อ่านหรอกเนาะเน้นๆเนื้อก็พอนะคะเสร็จแล้วกดเผยแพร่ นี่คือเมนหลัก นะคะเวลาเราสร้างนะคะนี่คือเรียกว่าสูตร CBO หรือว่าการเทงบประมาณนะคะจากงบประมาณแคมเปญไปหาชุดโฆษณาตัวไหนดีที่สุดมันจะเทไปตรงนั้นจำได้ไหมเอ่ยที่โค้ชใส่ไป1,000 บาทเมื่อสักครู่นะคะทีนี้ กากบาทเลือกไว้1รายการตรงนี้ กากบาทออก นี่คือคอหลักคือตัวหลักมันละทีนี้เราจะเทงบยังไงคะโค้ช ไปที่ ตรงนี้ค่ะชุดโฆษณามันจะมีแคมเปญชุดโฆษณาและโฆษณาให้คลิกไปที่โฆษณา โฆษณานะ แล้วกดที่สร้างซ้ำก็คือโคลนออกไปจาก ตัวหลักตัวนี้ถ้าเราไป แคมเปญช่องแคมเปญแล้วเรากดสร้างซ้ำเท่ากับเรายิงโฆษณาใน สร้างแคมเปญใหม่นะคะแต่นี่เราไม่ได้สร้างแคมเปญใหม่เราจะเทงบออกจากตัวหลักตัวนี้นะคะกดไปที่ชุดโฆษณาแล้วกดไปที่สร้างซ้ำ ทีนี้เราจะสร้างออกไปกี่ชุดโฆษณานะคะเราก็ใส่จำนวนเลย ใส่ตัวเลขเลยสมมติว่าโค้ชใส่3อ่ะหนูจะใส่4ใส่5ใส่10ใส่20ก็ได้อันนี้อธิบายให้ดูแค่3ตัวก่อนจะได้ไม่งงนะคะแล้วก็กดสร้างซ้ำเลยค่ะ เขาจะคัดลอกสำเนาให้เราทุกอย่างทุกประการ นะคะอันแรกนะคะอันนี้คือตัวหลักนะคะอันนี้คือตัวหลักนะเป็น ชุดโฆษณาแล้วก็โฆษณา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะคะ ส่วนอันนี้สังเกตง่ายๆเนาะอันที่เราโคลนมามันจะเป็นสีทึบๆแบบนี้เห็นไหมคะชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3เราโคลนมา3อันใช่ไหมอันหลักเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอ่ะแก้ตั้งแต่อันแรกเลย แก้อะไรคะนะคะคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้นะคะ แล้วหมายเลข1ใส่เป็นหมายเลข2เราจะได้จำได้ว่าอันนี้มันคือตัวที่2ชุดที่2ไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายนะคะลบออกจึง เลื่อนลงมาปึ๊บหน้าต่างนี้ ปึ๊บถ้าเราใส่กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ ad แรกนะคะ ad ที่เราโคลนมามันจะเป็นกลุ่มเป้าหมายนั้นเลยเห็นไหม อันแรกที่เราใส่ 26-45 คือมันจะโคลนมันจะคัดลอกสำเนามาเลยทุกอย่างจะเหมือนกันทั้งหมดแต่อันแรกเราไม่ได้ใส่กลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก็เลยไม่มีกลุ่มเป้าหมายฉะนั้นมันจะง่ายสมมติว่าโค้ชใส่ครู ครูคือเนื่องจากโพสต์เนี่ยมันเป็นในการขายผ้าไหมลาวผ้าไหมไทยใช่ไหมคะแล้วข้าราชการเนี่ยก็คือใส่กันเยอะโค้ชก็เลยใส่ครูแล้วก็จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงนะคะใส่กระเป๋าอ้าวโค้ชทำไมใส่กระเป๋า ก็คือ อันนี้คือยิงคีย์ทางอ้อมนะคะ ทีนี้นะคะสมมติว่าตั้งชื่อเนาะ คัดลอก teacher ครูและเจาะจงกระเป๋าถือเลื่อนเมาส์ขึ้นไปข้างบนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ teacher แล้วก็ครูใช่ไหมคะ แล้วก็พิมพ์ถ้าพิมพ์ง่ายให้พิมพ์เจาะจงกระเป๋าถือ ดูไปพร้อมกันนะคะกระเป๋าถือเสร็จแล้วทำยังไงคะโค้ช double click คลุมนะวิธีการคลิกบางทีข้อความของเรายาวเกินไปถ้าเราคลุมปุ๊บมันอาจจะไม่หมดมันอาจจะตกหล่นใช่ไหมคะ ฉะนั้นเอาเมาส์มาชี้ตรงช่องกลางตรงนี้เลย แล้วคลิกรัวตรงนิ้วชี้ของเรานะคะ1 2 3 4มันจะคลุมทั้งหมดที่อยู่ในช่องเลย นะคะคัดลอก ปุ๊บ หรือถ้าบางคนเก่งแล้ว Ctrl A Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะคะคัดลอกเสร็จแล้วก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะคือช่องเดียวกันไปที่ช่องข้างล่างนะคะตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ จะวางลงตรงนี้เลยก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้คือช่องเดียวกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บเข้าไป ทีนี้อันเนี้ยเห็นไหมคะ มันเป็นเลข2เหมือนกันแล้ว มันคือโฆษณาที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่ นะคะ พอมาที่ช่องนี้ ให้กดเผยแพร่ได้เลย นะคะ เผยแพร่เลย อันนี้คือการเทสกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายในโพสต์เดียวกันนะคะ เมื่อเรากดเผยแพร่เสร็จแล้วปุ๊บ หมายเลข2ของเราจะเด้งลงมาอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะคะ ทีนี้ ไปแก้ นะคะ อันต่อไปทุกอย่างที่เราแก้ไขเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นสี มันจะกลายเป็นสีปกตินะคะ แต่ส่วนไหนที่เรายังไม่ได้แก้ มันจะเป็นสีทึบๆแบบนี้นะคะอ่ะเลือกแก้อันบนก่อนจะได้ไม่งง คลิกเข้าไปปุ๊บ จากหมายเลข2เสร็จแล้วก็เป็นหมายเลข3หมายเลข3นะ ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายใช่ไหมปุ๊บ ลบออก เอาไว้ตั้งชื่อใหม่ เอาไว้ตั้งชื่อตามกลุ่มเป้าหมายที่เราใส่ตรงนี้นะอ่ะอันนี้ใส่อะไรเอ่ย นะคะ ใส่เจ้าของธุรกิจขนาดย่อม คนที่มีกำลังซื้อ นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการ นักช็อปที่มีส่วนร่วมเนาะเป็นพฤติกรรม นะคะ แล้วโค้ชก็จะเจาะจงลงไป เสื้อสตรี มีไหมเอ่ย มีปึ๊บ นี่นะคะ ทีนี้คัดลอกผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจขนาดย่อมนักช็อปที่มีส่วนร่วมเจาะจงเสื้อสตรี นะคะ คือตั้งชื่อ <coughs> ใส่ปุ๊บ ถ้าเราพิมพ์เร็วเราก็พิมพ์เอา แต่ถ้าพิมพ์ไม่เร็วเราก็คัดลอกเหมือนโค้ดแบบนี้ปุ๊บ ก็เลื่อนเมาส์ลงมาเอาปุ๊บ นักช็อปที่มีส่วนร่วมเจาะจงเสื้อสตรี ตรงนี้เราจะ slash คั่นก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้หรือว่า เคาะให้มันห่างกันก็ได้ แล้วก็ เจาะจง เสื้อ สตรี แบบนี้ <coughs> ดับเบิลคลิกคุม คัดลอก เอาไปวางตรงนี้ค่ะ อันนี้มันคืออันเดียวกัน ดับเบิลคลิกเข้าไป วางลงตรงนี้เลยก็ได้ นะคะ หรือวางตรงนี้ก็ได้อันเดียวกัน อันนี้เสร็จเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ กดเผยแพร่ตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ เผยแพร่เสร็จแล้วรอสักครู่ เดี๋ยวหมายเลข3มันจะเด้งลงมาอยู่ข้างล่าง พอเด้งลงมาแล้วสังเกตง่ายๆ เมื่อสักครู่เลข2มันหายไปมันเหลือแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ ครูลืมบอกนะคะ ก็คือไม่ต้องไปสนใจมัน ให้โฟกัสที่ตัวทึบๆ เห็นไหม มันจะมีแสงไม่เท่ากัน อันนี้คือเป็นสีขาวหมดละ แต่นี่คือสีทึบๆที่เรายังไม่ได้แก้ไข กดเข้าไปอันบนก่อน เข้าไปปุ๊บ ใส่หมายเลข อะไรคะเมื่อกี้3แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น4ไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายปุ๊บลบออกปุ๊บเพื่อที่จะเอากลุ่มเป้าหมายต่อไปปึ๊บอ่ะ อันนี้ยิงไปที่ไหนเอ่ยนะคะเมื่อกี้ราชการไปแล้ว เจ้าของธุรกิจไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าห้ามยิงไปกลุ่มเป้าหมายที่ทับซ้อนกันนะคะเห็นไหมโค้ชยิงไปคนละอันเลยอันนี้ยิงไปที่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีผ้าไหมไหมอันนี้เอาตรงๆเลย ผ้าไหม อันนี้ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้านะคะผ้าไหมไทยปกติแล้วก่อนที่เราจะมาทำยิงแอดโฆษณาหรือยิง test เนี่ยเราจะต้องหากลุ่มเป้าหมายโดยการที่หากลุ่มเป้าหมายไว้ก่อน แล้วก็เขียนไว้ก่อนว่าเราจะยิงไปที่ไหนแล้วเราค่อยเอามาใส่เนาะอันนี้โค้ชไม่ได้เตรียมมาไว้ก่อนนะคะ การทอผ้า อ่ะนะคะอันนี้แบบยิงไปตรงๆเลยแต่คนที่เคยเรียนตัวต่อตัวอย่างที่บอกเลยถ้ายิงไปที่ตรงๆเนี่ย แคปชั่นเราต้องแบบ คือเด็ดเท่านั้นเพราะว่าค่าโฆษณามันจะแพงมากเพราะว่ามันจะแข่งขันกับคนที่เขายิงเหมือนกันกับเรา อ่ะสมมุตินะ อ่ะอันนี้โค้ชไม่ได้เจาะจงไม่ได้บีบให้แคบลงนะคะ สมมุตินะอันนี้ยิงไปที่ร้านขายเสื้อผ้าการทอผ้าผ้าไหมใช่ไหมคะตั้งชื่อค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะการทอผ้า ถ้ามันเป็นสีดำๆติดกันแบบนี้โดยที่ไม่มีตัวหนังสือสีน้ำเงินคั่นนะก็คือคัดลอกมาเลยแต่ถ้าเราคัดลอกปื๊บมาเห็นไหมคะมันจะติดไอความสนใจตรงนี้ด้วยนะคะที่เป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินด้วยนะคะทีนี้เราคัดลอกเฉพาะอันนี้ปึ๊บอันนี้สอนแบบละเอียดเลย ขึ้นไป วางตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ไม่ได้เจาะจงนะคะไม่ได้บีบให้แคบลงเสร็จแล้ว double click คลุมปึ๊บเอาไปวางช่องข้างล่างเห็นไหมคะ วางลงไปในช่องนี้เลย นะคะหรือวางช่องนี้ก็ได้เห็นไหมคะเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่เมื่อกดเผยแพร่รอสักครู่จากสีทึบๆมันจะกลายเป็นสีขาวโพลนๆแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมคะนั่นหมายถึงครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือเอาง่ายๆไล่มาทีละอันทีละอันเป็นคู่ๆเสร็จแล้วกดปิดตรงนี้ค่ะ นะคะปิดตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ เลือกไว้หนึ่งรายการกากบาทออกกากบาทออก นะคะ มาดูที่แคมเปญ เราจะเห็นว่า มันมีเพียงแค่หนึ่งแคมเปญที่เราตั้งไว้ว่า1ข้อความนะคะ อันนี้เป็นชื่อโฆษณาของเราไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายแต่พอมาดูที่ชุดโฆษณา มันมี 1 2 3 และ 4 นะคะ ซึ่งเราโคลนมาเมื่อกี้ 3 ใช่ไหมคะ รวมกับอันแรกนะคะ ก็กลายเป็น 4 มาดูที่โฆษณาก็จะมี 4 นะคะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ครบเลยนะคะ โดยเราตั้งชื่อให้เสร็จเรียบร้อยว่า ad ที่ 1 ยิงไปที่ไหน ad ที่ 2 ยิงไปไหน ครูเจาะจงกระเป๋าถือ ad ที่ 3 ยิงไปที่ใคร ad ที่ 4 ยิงไปที่ใคร โดยที่ทั้ง 4 ชุดโฆษณาเนี่ย มันจะใช้งบประมาณ 1,000 บาท นะคะ 1,000 บาท โดยเป็นอันหลักที่เราทำไว้ตั้งแต่อันแรก มันจะเทงบว่าทั้ง 4 อันเนี่ย อันไหนมันวิ่งดีที่สุด งบประมาณจาก 1,000 บาท มันจะเทไปอันนั้น นะคะ ถ้าตอนนี้ถ้า 1,000 บาท เท่ากันก็คือ ถ้า 4 ชุดโฆษณา ถ้า 4 นะ เดี๋ยวโค้ชคิดก่อน 1,000 บาท เท่ากับหาร 4 นะคะ ก็เท่ากับ ad ละ 250 บาท ใช่ไหมคะ มันจะเฉลี่ยแบบนี้ แต่ เขาจะมาคิดรวมกันแบบนี้ค่ะ ว่าถ้า ad ใด ad หนึ่งวิ่งดีที่สุด มันจะเทงบไปที่ ad นั้นมากที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ใช่อันละ 250 บาทแล้วนะคะ มันจะเทไปหาอันใดอันหนึ่งแบบ แล้วเฉลี่ยก็คืออยู่ในงบ 1,000 บาทแบบนี้ นี่คือการยิงแบบสูตรนะ CBO ก็คือการเทงบประมาณแคมเปญหรือบางคนเรียกว่าการโคลน ad ก็ได้ หรือการสร้างซ้ำก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าใครจำได้คือสมัยก่อนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วโค้ชจะสอนหลักสูตรนี้ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้นยุคนั้นนะคะ ถัดมาอีกประมาณ 2 ปีที่แล้ว อย่าง 2 ปีที่แล้วกับปีที่แล้วอ่ะโค้ชจะไม่สอนแบบนี้แล้ว เพราะว่าอะไร ถ้าสูตรนี้มันไม่ได้ผลเราก็จะเลิกสอนไป แต่ถ้าเดี๋ยวนี้มันได้ผลเราก็จะกลับมาสอนแบบนี้อีกนะคะ ฉะนั้นนะคะ หรือบางคนยิงไปทีละแคมเปญ วัดผลทีละแคมเปญก็ได้นะคะ อันนั้นคือสูตรแบบมือใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงมาสักพักแล้วเราจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยมาอ่านผลนะคะ โอเค หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะลูก ค่อยๆวนดู หลายๆซ้ำๆนะคะ หลายๆรอบซ้ำๆ โอเคนะคะ วิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ